สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดต การเสียบข้างทุเรียน นะครับ กับต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ที่ต้นโตนะครับท่านดูนี่นะครับ เราจะเสียบข้าง แบบไหนมีเทคนิคอย่างไรนะครับ ผมก็ได้ ทำคลิปให้ท่านได้ชมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับซ้ายมือที่ท่านเห็นนี้นะครับ เป็นเป็นทุเรียนมูซังคิงนะครับ ที่นำมาปลูกระยะชิดนะครับ นี่นะครับนี่เดี่ยวของเขานะครับ แล้วก็มาต้นนี้ นะครับ เป็นการปลูกระยะชิด นะครับ แต่ ต้นนี้นะครับ มันเป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ มีอยู่ก่อนแล้วก่อนก่อนที่ผม มาซื้อที่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะ ขุดทิ้งเสียดายนะครับ ก็เลยปล่อยปล่อยแล้วก็ลืมลืมนะครับ ปล่อยปล่อยแล้วก็ลืมลืมปรากฏว่าต้นโตเบิ่มเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจ มาเสียบข้างนะครับ ก็เอาพันธุ์น้ำดำนะครับ เป็นพันธุ์ยอดฮิต ก็ อยากจะมาอัปเดตให้ท่านได้ชมกัน แล้วก็ ให้ท่านได้ทำกันนะครับสำหรับท่านที่มีทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่ต้นเบิ่มเลยนะครับ เท่าขาเลยนะครับ นี่โคนต้นนะครับ ก็ระดับที่เรา ควรที่จะ เสียบนะครับ นี่นะครับ ก็ ระดับล่างๆไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราสามารถที่จะ คอนโทรลเรื่องอุณหภูมินะครับ และก็ถ้าหากว่าเราจะเอาให้ สูงเราก็ค่อยเอากิ่งแขนงออกได้นะครับ แต่ถ้าท่านบางท่านนี้ ไปเสียบไว้สูงๆนะครับ เวลาท่านจะ จะไว้ข้างล่างไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ท่านดันไปเสียบไว้สูงนะครับ เพราะนั้นเสียบไว้ข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ถือว่าล่างสุดแล้วนะครับ เพราะว่าทรงพุ่มมัน ต่ำสุดก็ได้แค่นี้นี่นะครับ ก็ประมาณ หน้าอกผมนะครับ เมตรกว่า แล้วก็ในการเสียบผมก็บอกเทคนิคไปแล้วนะครับ วันก่อนก็คือ กิ่งข้างในนี่นะครับ เราไม่ต้องเอาออกนะครับ กิ่งข้างกิ่งอะไรเราไม่ต้องเอาออกเลย อย่าไปยุ่งเขานะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาเลยนะครับ ต้นเขาจะโตประมาณไหนก็เรื่องของเขา นะครับ เราก็ ไปแทรกเอานะครับ ดูนะครับ มาอัปเดตกันนะครับ เสียบได้สองสัปดาห์พอดี สิบสี่วันพอดีนะครับ ดูครับยอดยังเขียวเลยนะครับ ยังเขียวปกติเลยนะครับ การที่เราได้ ใส่ใบไปด้วยนะครับ มันข้อดีก็คือ เราจะได้รู้ว่าโอ้ต้นเรายังดีนะครับ ไม่เหี่ยว นะครับ แล้วก็สองก็คือช่วยในเรื่องราวของการสังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยให้แผลที่เรา เสียบตรงนี้นะครับ ประสานกันได้เร็วขึ้นนะครับ นะคือข้อดีในการเอาเอายอดไปด้วยนะครับ ท่านดูยอดนะครับสดใส สวยนะครับกิ่งนี้ สดสวยนะครับแล้วก็ยอดยอดนี้ก็แตกดีท่านดูในนี้นี่คือส่วนยอดสุดของเขานะครับ ทั้งสองยอดเลยนะครับ ทั้งสองยอดเลย นะครับนี่ตรงนี้ท่านอาจจะเห็นเขียวๆเงาๆหน่อยนะครับแต่ที่จริงนั้น เห็นไหมเอ่ยนั่นนั่นนั่นตรงนั้นนะครับที่หัวเล็บผมนะครับ ก็อันนี้อีกยอดหนึ่งก็สวยนะครับยอดนี้ นี่ครับให้ดูใกล้ๆกันนะครับก็ถือว่า ไม่ยากนะครับทำไมผม เสียบ สองยอดนะครับ ทำไมผมได้เสียบสองยอดนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับว่าก็คือ กันไว้ก่อนนะครับในการที่เราเอ่อเสียบยอดต้น เสียบข้างต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับมัน เกี่ยวกับการ การควบแน่นในการใช้ผ้าเทปพันนะครับ มันอาจจะไม่ดีอาจจะผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้น หากมันพลาดเราก็ยังเหลืออีกนะครับว่างั้นพลาดพลาดยอดนึงก็เหลืออีกยอดนึง นะครับแล้วก็ ผมแนะนำไปวันก่อน ทาบสองด้านเลยนะครับ คือด้านทิศเหนือกับด้านทิศใต้นะครับออกตกเรานี่ไอ้นี่ออกนะครับฝั่งนี้ ออกนะครับฝั่งนี้ตกเราเราอย่าไปเสียบออกตกนะครับเราต้องเสียบเหนือเหนือใต้นะครับเพื่อที่จะ กันแสงแดดที่จะเผาเผาของเขาเผายอดนะครับทำให้ ยอดนี้ร้อน แล้วก็สู้แดดไม่ไหวเหี่ยวแห้งนะครับ แล้วก็ในการทำแผลนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับนี่นี่ท่านท่านดูนะครับ ถ้าท่านดูดีๆครับเห็นไหมเอ่ย เอ่อนี่นี่ตรงนี้นะครับนี่หนึ่ง อันนี้หนึ่งนี่คือร่องน้ำนะครับ นี่นี่ร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำ เราเราเราจะต้องทำไว้นะครับเดี๋ยวผมเห็นไหมเอ่ย อ่านี่ร่องร่องน้ำนะครับ อ่ะประมาณนี้เห็นนะ นี่พอเราเสียบแผลตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ร่องน้ำเราควรจะ ทำไว้นะครับทำไว้ โดยใช้มีดนะครับกดลงไป นะครับเพื่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ แคะเปลือกออกนะครับทั้งสองด้านนะครับแล้วเวลาพัน เรา พัน สักครึ่งหนึ่ง นะครับของร่องน้ำพันสักครึ่งหนึ่งของร่องน้ำนะครับ อ่าเนาะแล้วก็มากวดแผลตรงนี้แผลที่เรา เสียบตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เรากดให้แน่น แต่ด้านล่างนี้เราเราเว้นไว้เลยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำนะครับเพื่อให้น้ำนี้ไหลออกมาได้นะครับนี่ น้ำนี้ไหลออกมาได้เวลาเกิดไอ้น้ำแบบนี้ตามที่ท่านเห็นนะครับมันมีไอ้น้ำอยู่เพราะต้นใหญ่ๆนะครับเขาจะ มีน้ำเยอะในลำต้นนะครับ เมื่อเกิด การคายน้ำนะครับ เขาก็สามารถมีทางออกได้นะครับทำ ทั้งสองทางนี้ จะไม่ทำให้ ต้นนี้ เน่านะครับ เอ่อต้นนี้ผมเสียบไว้เนื่องจากเป็นต้นใหญ่นะครับ การพลาดนะครับ ฝั่งนี้นี่ชัวร์แล้วนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งทิศใต้นะครับ สองตายังสวยเลยนะครับ ยังเขียวดีอยู่เลยนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ก็ยังเขียวอยู่ครับเห็นเห็นเห็นใบอยู่ฝั่งนี้นะ อ่านี่ทิศใต้ ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือก็ยังเขียวอยู่ นะครับ อืมนี่นะครับคือ เราก็ทำในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ในตำแหน่งเดียวกันเวลาเราพันเราจะได้พันรอบเดียวกัน นะครับ ก็ เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอ่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ยอดเป็นไงบ้าง โอ้ชิบโอ้ ก็ยอดยังสวยนะครับ ยอดยังสวยอยู่นี่นี่ท่านเห็นไหมครับนี่ มัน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 ยอดยังสุดนั่นนั่นนั่นนี่นี่ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับท่านดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอามือบังแสงไว้ให้เนี่ย อึช อ่านะครับ ยอดยัง สดสวยนะครับ ส่วนใบนะครับ ใบ ยอดนี้ก็ก็ก็สวยอยู่อยู่อยู่นะครับ เดี๋ยวมือบังอยู่ ยอดนี้เอ่ยตรงมันอยู่ใต้ใต้ใบ อืมนั่นนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ แต่ใบนี้เอ่อเริ่มเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลือง นะครับอ่ายอดยอดซ้ายนะครับ ยอดเฉพาะยอดซ้ายนี้ นะครับอ่ายอดขวานี้ปกติ แต่ยอดซ้ายนี่เริ่มเหลือง ยอดขวานี่ยอดก็สวยนะครับ ที่เสียบนี่นะครับ เขียวสดสวยเลยนะครับ นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกว่า เราต้องเซฟต้องกันไว้นะครับ กันไว้ ก็เสียบไปสี่ยอดนะครับ ชัวร์ๆแล้วนะครับ ติดชัวร์แล้วก็คือ สามนะครับ อันนี้ห้าสิบห้าสิบเนื่องจากว่า เอ่อมันเหลืองนะครับ มันเหลือง เดี๋ยวเราค่อยติดตาม เหลืออีกประมาณสิบวันนะครับ อีกสิบวันเดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับ ก็ท่านที่ทำการ เสียบนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยเปิดตอนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันนะครับ เวลาเปิดแล้วก็ ค่อยๆเปิดนะครับ ให้มาเปิดตอนเย็นนะครับ มาเปิด เปิดก็มาเปิดไว้แค่นี้นะครับ อ่าไอ้ตรงโคนนี่เราเราเว้นไว้ก่อนนะครับ ตรงโคนที่ที่ที่เราทำแผล แล้วก็ที่เราเสียบตรงนี้นะตำแหน่งนี้เราเราต้องเว้นไว้ก่อนนะครับ แต่ข้างบนนี้จากบนนี้มาถึงตรงนี้เราสามารถที่จะ แกะได้เปิดได้นะครับ แล้วก็ให้มาเปิดช่วงค่ำนะครับ ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับ เพราะว่า เขาจะได้ค่อยๆปรับสภาพในช่วงช่วงค่ำนะครับ แต่ถ้าเรามาเปิดช่วงเช้าเขาจะมาเจอกับแดดนะครับ ซึ่งซึ่งอาจจะทำให้ยอดเขานี่สู้แดดไม่ไหวก็ได้นะครับ นี่นะครับรองน้ำเห็นยังครับรองน้ำมีประโยชน์นะครับรองน้ำมีประโยชน์นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ โอเคครับมาอัปเดตครับก็ติดชัวร์นะครับ ติดชัวร์ ก็เป็นเทคนิคดีๆ ที่นำมาบอกท่านนะครับ ว่าการเสียบข้างทุเรียนใหญ่นะครับ พามาเลยนะครับ อย่างน้อยก็ สี่ยอดในการเสียบนะครับแล้วเสียบ ก็ตำแหน่งล่างสุดนี่นะครับนะ เพราะถ้าหากว่าเราเปลี่ยนใจอย่างที่ผมบอกเราสามารถที่จะ ตัดกิ่ง ให้มันสูงขึ้นได้แต่ท่านไปเสียบสูงท่านจะ หายอดล่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับมีข้อสงสัย ซักถาม ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โอเคปลูกทุเรียนเจอปัญหาอะไรก็ทักทายได้นะครับ ที่สวนก็มีปุ๋ยมียาจำหน่ายนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ